สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องเอตรีนะคะ หวยลาวพัฒนาวันนี้นะคะงวดวันที่ยี่สิบเก้านะคะยี่สิบเก้าเดือนเก้าหกหกนะคะ ยี่สิบเก้ากันยานะคะสองห้าหกหกนะคะระวังเลขมงคลวันที่ด้วยนะคะ สองเก้าเก้าเก้าหกหกนะจ๊ะเอามาดูกันในสูตรตัวเลขที่มานะคะ อ่ะผลออกก่อนผลออกก่อนผลออกงวดที่ผ่านมานะคะ วันนี้วันพระด้วยนะคะวันพระวันศุกร์นะคะ อ่าเจ็ดหกศูนย์สองหนึ่งศูนย์นะคะ อ่าเราทำแต่สูตรสามยอดนะ อ่าสักครู่นะคะ อ่าวันนี้วันพระด้วย นะคะสูตรตามสูตรนะคะตัวเลขตามสูตรที่มานะคะ อ่ะตัวเลขที่มานะคะก็จะมี อันนี้ในสูตรเลยนะคะ มีสามมีสองมีห้านะคะมีหนึ่ง แล้วก็มีสามนะคะสังเกตว่าสามชนนะคะ แอดเลยให้เด่นสามนะคะ เด่นสาม นะคะ ระวังหนึ่งด้วยนะคะหนึ่งที่ฐานเนาะ อ่ะ หนึ่งและเจ็ดตัวเดียวกันเอา อ่ะ ที่แอดจับไว้นะคะแอดจับไว้เนาะ ชุดสามตัวนะคะห้าสามสอง นะคะ ที่แอดจับไว้นะคะก็จะมีสามหนึ่ง สามสอง สามสามนะคะแล้วก็สามห้า นะคะ แอดชอบสุดๆนะคะ อืม ชุดสี่ตัวอาจจะไม่มีนะคะ อาจจะไม่มีในหลักนะคะอันนี้คือเพิ่มให้เนาะ คือตามความชอบของตัวเองนะคะท่านผู้ชม อ่าใครชอบก็ตามนะคะชุดสี่ตัวของแอดนะคะ ไปเร็วนิดหนึ่งนะคะ วันนี้ชอบชุดเดียวนะคะชุดนี้เลยนะ อ่ะ ตัวเด่นของแอดนะคะ หนึ่งก็จะมีหนึ่งสามนะคะ ใครไม่ชอบหนึ่งสามที่แอปที่แอดจับไว้นะคะก็มีหนึ่งสอง เอ่อหนึ่งห้านะคะแต่แอดไม่ได้ลงให้นะแอดลงแค่สี่ชุดนะงวดนี้ มีสามหนึ่งสามสองสามสามสามห้านะคะเน้นที่สามสอง นะคะสามสองสองสามก็ โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะสูตรก็ มีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชมขาเนาะใครชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะเนาะ อ่าเมื่อคืนฝันนะคะฝันฝันเห็นงูนะคะท่านผู้ชม อ่ะ ฝันเห็นงูนะ ฝันเห็นงูตัวใหญ่นะคะหนึ่งตัวนะคะใครใครที่ชมเอ่อเอ่อชมสูตรแล้วก็ฟังความฝันไปด้วยก็ลองก็ลองไอ้นี้ดูก็ได้นะคะแอดก็ว่าเอออาจจะมีโชคนะคะถ้าเป็นตัวเลขนะงูหนึ่งตัวก็ก็ลองเอ่อ ตีออกมานะคะตีตัวเลขออกมาดูนะคะ อ่าแต่แอดว่าเอ่ออาจจะสูตรแอดมาแล้วหรือว่ายังไงนะคะวันพระนะคะฝันเมื่อคืนนี้แหละ ฝันเมื่อคืนนะคะ อ่ะ ก็ลองเอ่อวิเคราะห์ดูนะคะแล้วก็ลอง ลองตีความฝันของแอดด้วยนะคะฝันเห็นงูนะงูหนึ่งตัวเนาะงูหนึ่งตัว อ่ะ งูตัวหนึ่ง อ่ะเผื่อใครชอบเนาะอันนี้ก็คือถ้าแอดตีออกมานะ อันนี้คือแอดตีเลขเอ้ตีออกมานะงูหนึ่งตัวนะจ๊ะอันนี้ฝันนะอันนี้ฝันฝันเห็นงูนะคะท่านผู้ชม แต่ว่า แอดว่าตัวเลขเข้าแล้วแหละหมายถึงว่าตัวเองอ่ะมีโชคแล้วนะคะ อ่ะก็ลองดูนะคะสี่ตัวแอดจับออกมานะคะสี่ห้าสามสองคือสี่นี่หมายถึงว่าตัวเองชอบนะคะใครไม่ชอบสี่ก็ลองเอาตัวอื่นจับดูจับ จับในนี้ก็จะมีอะไรนะคะหนึ่งสองสามห้าแบบนี้นะคะ อันนี้อะไรนะสามสองหนึ่งห้าอะไรอย่างนี้ลองจับดูนะคะท่านผู้ชมคะอ่ะลุ้นกันนะคะงวดนี้ว่าสูตรสามยอดจะมาไหมนะคะ อ่ะจะมาไหมเนาะก็ เอ่อขอให้มานะคะก็ฝันดีเนาะอันนี้ก็เป็นวันมงคลนะคะวันที่เนาะ แต่ว่าชอบชุดเดียวนะคะสามสองนะคะ ชุดเดียวนะ อ่ะเอาไปเป็นแนวทางไปวิเคราะห์ดูก่อนนะคะท่านผู้ชมขาสูตรนะคะ อ่า วันนี้วันพระด้วยนะคะ อ่ะขอบพระคุณมากๆนะคะท่านผู้ชมคะใครที่เข้ามาติดตามนะคะ ก็ขอให้มีโชคด้วยนะคะ